รุนคิงชิ้นแรกแล้วก็สไตล์เบเกอร์ลองเมตาเกาหลีหน่อย
แล้วเป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็ดีนะ
ก็ดีฮะ
โอ้แฟดแล้ว โอ้ ทำไม มีฮิวอยู่
มีฮิว
สวยสวยสวยโทษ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 มันแฟดใส่เลยวะไม่คิดว่าจะแฟดใส่
อะไร
โดนโดนมีฮิวแล้วฟิน
โอเค
สวย
solo queue
น่าจะวอร์ดแล้วบน
อืม เอ้ยนี่
เฮ้ยป่าอยู่บนป่าอยู่บนป่าอยู่บน
ได้ได้ได้พี่
ไม่มีสกิลหนีละยืนแรกไป
ผม
คุ้มอยู่นะเอดีได้
เออ
คิงสไตล์เบเกอร์โอ้ยน้องไม้หนีหนีหนีฮิวไม่ตายหรอก
เฮ้ยตกใจหมดแม่
วิ่งอย่างเดียวไม่ตายไม่ตายวิ่ง ไพ่โนแฟตนะต้นไพ่โนแฟตเอาได้เอาได้
เออ
มันไม่มีแฟต
กูกำลังไป
เฮ้ยอูเดียข้างหลังถอยถอยถอย
โอเดียหลัง
ถอย
ยา
อย่า
อันเจ
อันเด้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> ต้นโยนแล้ว
กูไม่ได้โยน
ถอยถอยถอย
โอ้
มึงแฟดไปแล้วไง
กูจะพุ่งใส่ไพ่ไพ่แม่งหายพอดีกูก็วืดเลยกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโดนดึงอ่ะ ไปเลย
ได้ป่ะเพื่อน ไม่ได้สวยสวย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยระวังระวัง
โอ้โหไพ่
อ่ะเอา
คิดว่าจะอยู่ช่วยกันก่อน
ได้อยู่สวยเอามังกรต่อ
โอเค
รีบตีรีบตี
ลองวิกเตอร์ โอ้ยยังไม่หก
เอาวิกเตอร์ดิวิกเตอร์ดิวิกเตอร์ไหว
โอเคหก
แฟด
เข้าเลยเมื่อกี้
เอ้า
ได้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  สวย
โอเค
ไอ้ฟอร์จูนแฟด
ของยูมิ
ได้มังกรด้วยคุ้มนะคุ้ม
แตก
เอ้ยอูเดียว
สวยแบงค์
เดี๋ยวเป็นคิว
จริงปะเนี่ย โอ
ไอ้ต้นเอามา
้
มันไปแล้ว
<laughs> โดนคิงสไตล์เบเกอร์แอด <laughs> น่าจะโหดแหละถ้าไม่โหดไอ้เกาหลีมันคงไม่เล่นหรอกเนาะ
มันอยู่แถวก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นแหละมังกรนะถูกแล้วแหละ
โจเดี๋ยวพี่ยิงอันติไปกลางแป๊บนึงอันติไปแล้วรอเนาะรอรอ อย่าเพิ่งไล่อย่าเพิ่งไล่ไล่ไปโดนโดน
โดนไหมโดนไหม ว้าว
โอ้โห
สวย
สุดยอด
คำนวณมาแล้วแบบ200 IQ เพล
<laughs> สคริปต์ <laughs> สคริปต์ก็เฮียละ
กูเพิ่งสังเกตเวลอูเดียกับเวลกูไอ้เหี้ยอูเดียเวล9 what the fuck
ให้ดึงให้ดึงไม่ดึง
อันติอันติ โอ้ไม่คุ้มว่ะ
โอ้ย
โดนอีกไนฮิวไม่ขึ้น
ไม่เป็นไร
หนีเลยหนีเลยไม่เป็นไร คือโดนอันติฟอร์จูนเต็มๆเลยอะมุมเนี้ย
คลิปน่าจะหมดเลย
ว่าไงเลนกลางเดี๋ยวอันติไปอีกรอบนึง เดินเดินถึงประมาณนี้แล้วบอกนะ คลิปยังไม่หมดมันน่าจะหิวอะ เดี๋ยวรอพี่จะอันติไปกลาง อันติไปแล้วรออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโดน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 ข้าม
แถวเนี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เลย
ว้า
แอคลิป
วสคริปต์ของจริงอันเนี่ย
ข้ามมันข้ามมัน เฮ้ยได้วะ
น้องไม้ก็ได้อย่างนี้ได้แอซิสด้วย
ไงวะ เล่นแอดมันต้องอย่างงี้ดิวะถึงจะมัน
ใช่
ไอ้เหี้ย ว่ามันต้องมีร้อนมาแล้วมิดฝั่งมันเนี่ย
เออ
มันวาดแม่นจังครับคุณพิมพ์
มันพิมพ์อเหรอ
เกินไปหรือเปล่า <laughs> ใช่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 ไปขึ้น
ปิดพิมพ์อไว้ นี่กดมาร์ไปหนึ่งที
เฮ้ย
เกินไปหรือเปล่า
เฮ้ยระวังระวัง หนีดิโจ วิ่งสวยสวยสวยกำลังไป
เฮ้ย
เฮ้ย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 
What's that?
เฮ้ยมันมอบแล้วอ่ะ
What?
สวย มันตีว่าวเหรอโจแฟดสวยอยู่เมื่อกี้ เฮ้ยทำไมมีไพ่3ตัว1 2 3ดูดิ
<laughs>
<laughs> ไพ่ทีมเรา2 ตัวแล้วก็ทีมมันอีกตัวหนึ่ง
ทิปทิปทิป อะไรนะอะไร triple ไพ่
<laughs> เออ triple ไพ่ว่ะ เฮ้ยอะไรอะ
ไปอ่ะโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอูเดียมา
ถึกชิบหายอูเดียบอกเลยเจอคาเคนกูจะฟันให้แหลกเลย จะฟันเป็นหมูเลย
อันติได้น้องมา เฮ้ยแฟดละโอ้ยไพ่อูเดีย
โอ้แฟด
งาน
โอ้ย
วิ่งวิ่งวิ่งพี่มีแฟดพี่มีแฟด
งอกแล้วด้วย ไม่เนี่ยนะ แบงค์มี teleport อะลงไหม
อืม
แฟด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 
อุ้ยมันดึงพีดิกว่ะโอ้โห
โอ้ my god
โอ้โหเฮียพีดิกแฟด
เออแตกเพื่อนกูแตก
เอาได้นะโนแฟดโนแฟดสวย
สวย
ฮิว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 ได้เก็บหมด
โอ้หมด
1v3 แฟดใส่มันได้นะ หลบโนแฟด โอ้อ่ะไม่โนแฟดถอยถอยถอย
อ่า
ถ้าจะขนาดนี้นะ
วิ่ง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 
กำลังไป
เออ
ว
กำลังไปเพื่อน
อ่าเดียวเดียวเดียว
ิ่ง
กูกำลังไปเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยฮิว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 
ไม่มีฮิว
เออสิงสิงสิง
ไม่มีสิง
เฮ้ยเอ้า
อันตีไป สวยสวยพี่อันตีไปตรงนี้ ไม่โดนแน่เลยวะมันเดินหนีแล้ว
โดนไหม ไม่โดน
เอ้ยสวยสวย อุ้ยต่อได้ triple โอเคแฟด
โอ้ยเหี้ย
<laughs>
เฮ้ยอุ้ยสวยแค่เอาเรื่องว่ะไพ่มันดึงดักแฟดพี่อะเมื่อกี้ฟุกเปล่าวะ
เอ้ยอย่าฆ่ายูมิ
แบบ
ทุบแหละ
เออพีดิกแฟดเฉย
ไอ้เหี้ยกูนั่งดูโฆษณาได้ไงกูจะฟังเพลงโอ้
เอาได้ปะ no fat
โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ย
เหลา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 
เออ
โอ้โห
อุ้ยเกือบ
แถวบ้านเรียกเหลา
เหลา
มังกรลมด้วย
เฮ้ยมันเอาอีกแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรกับเลล่าเนี่ย
เยอะ
เฮ้ยกูกำลังไป
มาดิมาดิ
เออระวังแจ็คทีพีนะ
มาดิ มาดิ
กูกำลังไปกูกำลังไปเฮ้ยแจ็คอ๋อ ดีไม่นะเพื่อน
โอ้โหมันเป็นอะไรกับเลนล่างวะดูดิ เข้าเลนมาแม่งเจอหน้าสองคนนี้ตลอดเลยอะ
อ๋อ
โอ้โห โอ้ย
ตัวมันเถื่อนดีว่ะอูเดียแม่ง
ซีซีเยอะ
ดูมันฟาร์มเดี๋ยวโห127 CS มึงไปฟาร์มมาจากไหนวะเนี่ยฮัลโหล
เวลมันดูเวลมันนำกูเป็น3เวลเลยอะ
อ๋อ
เออตัวมันฟาร์มไวมากอูเดีย
มังกร
ไม่น่าทันอ่ะ
ไม่ทันหรอกปล่อยได้ปล่อยเลย
เนี่ยฟอร์จูนหนึ่งตัวเนี่ยได้แน่นอน
โอ้ยอันตีไปแล้วอันตีไปโดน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  เฮ้ย
โอ้ย เสียง
อ้าวสวยดิไผ่ปุ๊บเดสฟอร์มิโลไม่โดน
จากหลังแล้ว
โอ้ my god
อ๋อไล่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 
โอ้ว้าว
ขอมีส่วนร่วมแน่
ได้ปะลิกเตอร์
เฮ้ยไม่ถึงกูเลย เฮ้ยไม่ถึง จะมาขอส่วนร่วมมึงแบงค์กูกำลังไปเพื่อน
ดันป้อมดีกว่า
โดนฟาร์มเนี่ย
กูกำลังไป
แบงวิ่ง เปิดอันตีเลยคอดิงเกอร์ อันตี
เฮ้ยสวย running
ตีอะไร
สวยไทอัมไทอัมสตัน
อ้ายช่วยกูด้วย
W
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเดียตัวมันเถื่อนเกิน ไพ่หายนะระวังนะกลาง
ไอ้เหี้ย
โอ้แล้ววิกเตอร์ได้ชาดา1,000โอ้มันจะมาเอาเลส ช่วยด้วย
กำลังไปกำลังไปกำลังไปเพื่อน
ไม่มีทีพี
โอ้ยกดผิด
โอ้โห
เดี๋ยวทีพีลงหลัง
เอาปะ
เอา เฮ้ย
บวกบวกบวก
ช่วยด้วย
โหเยอะว่ะไหนทีพีลงหลังไหน
ไอ้มาแล้ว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 
เอามันแบงค์ สวย
เออฆ่ามันไอ้เหี้ย
ต่อได้ต่อได้ น้องมาสิงแบงค์น้องมาสิงแบงค์ ไล่เลยไล่เลยเพนตาคิวได้เพนตา ไปเลยต่อเลยแปด
ไปไหน เอ๊ะไปแล้วเลย
ไล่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  สวย
เฮ้ย
เอากลางวะมีทีพี
เอา
มาดิมาดิเนี่ยอูเดียอูเดียอูเดียฮัลโหล
5 วิ5 วิ
อูเดียอูเดียอูเดีย
เตอร์อะ
สวยสวย
แจ็คแจ็คแจ็ค ข้างหลังช่วยหน่อย ไม่มีมานานแล้ววะขอเล่นก่อนแล้วกันเฮ้ยบนเยอะบนเยอะมามา อันติไปแล้วอันติไปแล้วโดนโดน อูเดีย ถอยมาทางนี้
โอ้โหอีแบบ นิดเดียวอะ
อูเดียได้ปะ ดึงมาสวย โอ้ยกว่าจะตายมั้ง โอ้ยนี่อะไรอ่ะ ไปต่อไปต่อไปโดนโดนโดน โดน
สวยโหแ
อูเดีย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  โด
ลกกับกูตัวเดียวอะคุ้มโด
เจอแอสไตล์เบเกอร์เข้าไปเออ
โด
บอกว่า
บอลลอนได้ปะบอลลอนได้ปะวิกเตอร์ตัวเดียว
เอ้ยบอลลอนได้ได้ได้
บอลลอนบอลลอนบอลลอน อุ้ยเสี่ยววิกเตอร์มันรับบอลลอนมาขึ้นไปได้ปะ
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ได้ได้ได้
รอสมัยก่อนไหมรอสมัยก่อนรอสมัยก่อน
อ๋อส
ไม่ 3,000แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าขึ้นไปคนเดียวดิ
กูขึ้นไป
ตัว
โอ้โห
อ๋อเชียร์ละ
พี่มา
มีสมัยใช่ไหม
มี
โดน
เตอร์วิกเตอร์วิกเตอร์
ขอ
มา
ดักอยู่ได้
มาใน
โอ้ย
ข้างหลังมา
ช่วยด้วย
ข้ามมาเลยข้ามมาเลยข้ามมาเลย
อืม
งั้นขอบูมันมีบูขอ
เอาไปไป
อุ้ยข้างหลังเต็มเลยอะไรอะ
เอาละ
ไปไปไปไหวไหวไหว
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
แบงค์แบงค์ได้ปะ
อืม ได้เข้าไม่ได้
โอ้โหเชี่ยแบบ วิเดียวอ่ะไอ้สัส เดียวมีสตันแล้ว
พี่ใครไปใครไป
ไม่
วิ่งน้องไม้วิ่ง
อันนี้มันได้สโลว์ด้วยใช่ไหม
อ่า รอโดมินิกไป ให้นี่
วอดวอด
แบงค์แบงค์มาหน่อยแบงค์มาหน่อย
อยู่ข้างหน้าเนี่ย
เออกูลืม <laughs> พูดผิดพูดผิดโจโจ ไอ้แบงค์ต้องยืนกับไอ้แบงค์อะสวยสวย
<laughs> เดี๋ยว
อะไรวะนะ
สวยเหี้ยอะไร
โอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยมาลงตะกู
อุ้ย
โอ้ โอ้ยโอ้ย
ครับ
สวย
สวยโอ้โห รู้เรื่อง
ไอ้เชี่ยเปิดโคตรเฟลอะเมื่อกี้ แรงจังวะ
เฮ้ยนี่ไง
โคตรแรงเลย
โดนใครชัดดาวน์นะแบงค์
นี่แอสไตล์เบเกอร์
เอาจ้า
โอ้ท่าเยอะ ลีลาเยอะ
แอสไตล์เบเกอร์
แบ๊ะ
<laughs> ออล่างวะล่ะ
เดี๋ยวกูดันล่างให้
อุ้ยอะไรอะ
อุ้ยเฮียแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อันติไปแล้วอันติไปแล้ว โอ้โหอะไรมันจะแรงขนาดนั้น แม่งดึงข้ามกำแพงเอาไม่ได้หรอก damage วิกเตอร์แบบ ulti เฮ้ยวิกเตอร์ไปแล้วเอาได้ลอง
เอ้ยวิกเตอร์อยู่ล่าง
ดูดีเอสวิกเตอร์ที่แค่ 300ไว้
มีวอร์ดเปล่า ป่าเราก็ไม่อยู่
ได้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 เชื่อกูเออ
เอ้ยได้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 
ใครมาใครมา
เรื่องของไพ่
สวัสดี
ดีเวนสไตล์เบเกอร์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดีเวน
นี่ดูดิ นี่ นี่
<laughs> เอส
อุ้ย
นี่แล้วก็
ยูวีสตอมเลส
เอ้ายอมเลย
อ้าวแล้วเรียบร้อยยอม
เอายอมได้ไง
ทีมมันออกไปคนหนึ่งอะ
เออ FK ยอมเฉย
IFK เหรอ แจ็คเหรอ
ไม่รู้ รู้อย่างเดียว GG